เปิดฝาที่แรกเลยเห็นเลยเนี่ย หกเขาวางซี่
ครับ
เออ622ว่าสันว่า
ครับ
เออ บาดนี้แม่แนมไปโอ้ยมันบ่แม่นหกแล้วมันเป็นเจ็ด เจ็ดตัวเดียวยืนเทะเลออยู่
ครับ
622มันบ่ฮู้บาดนี้แนมไปแนมมาเห็นเลขเจ็ดตัวเดียว แล้วสิเจ็ดหยัง
อืม เห็น
เออเท่านี้ละ
เจ็ดตัวเดียวตี
เจ็ดตัวเดียวยืนเทะเลอเจ็ดแบบเจ็ดโบราณคักๆแน่ๆม่วนหัวปอบ
ครับ อืม
ห่วยว่ะเสียงสี่มันสิมีอยู่บ่วะ
<laughs>
อย่าตัวเด้อว่ะ
ครับ
อันที่ว่าโยนจอบไห้นั่นล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อที่แรกเพิ่นมาโยนจอบให้ซะก่อน
นั่นล่ะเอาไปเห็นว่าอย่ามาตัวเด้อว่าอัน
ครับ
ตอนนั้นยังตัวดีว่าซั่น
เอาเลขอยุจอบตัวใดก่อนแม่
อีหยังเดี๋ยวก่อน
เลขอยุจอบ
335
เลขอยุจอบ335เนาะไอ้ผู้โยนให้นี่ผู้ชายผู้เฒ่าแม่นบ่แม่
ผู้ชายผู้เฒ่า
ในฝันน่ะ ผู้ชายผู้เฒ่าโยนจอบให้ซะก่อน
เฒ่า โยนให้ที่แรกว่าเลขมันบ่เข้าอย่ามาเว้า
ครับ ครับ
ตัว ว่าอยากเล่นเสียเงิน
ครับ
เอาแบบนี้ว่าซั่น ก็โยนจอบให้ดิ
ครับ
จอบมันเลขอิหยังมันสิบ่เจ็ดอีบ่เห็นเจ็ดเธอเลย
ครับบัดนี้เลขอยุจอบหันมันเป็น335ซะ
เจ็ดอยู่ เอออยู่จอบมัน 335ซะ
ครับ บัดนี้ก็เลยได้ไปเปิดฝา
เออนั่นล่ะต่อจากหั่นล่ะไปเปิดได้ยิน ซุ่มนั่นว่าจักเขาเอาอีหยังนอนล่ะบ่หูเมียอีกว่ามันเป็นเลขอีหยังจื้อบ่ได้
ครับ
เออจื้อได้แต่อันนั้นว่า622
ครับ
โอ้ยเบิ่งให้กูเบิ่งคักๆแน่สันเบิ่งไปเบิ่งมาเห็นแต่เลขเจ็ดตัวเดียว
ครับ เขานะว่าเขาเห็น622กันเปิดขวดออกมาเปิดฝาขวดเลขอยู่ฝาแต่ว่าแม่
<laughs> เขาเว้ากัน
ครับแม่ไปเบิ้งแม่มันเห็นเลขเจ็ดตัวเดียว
เออยืนเทะเลออยู่
ครับ
มันสิบ่เจ็ดเดียวบ่มอย่ำจอบบ่ฮะ
<laughs> ครับผมคุณแม่สวัสดีครับ
เออแม่ฝันอีกแล้วอ่ะ
ครับคุณแม่
<laughs> แม่ฝันว่าเปิดฝาอีกแล้วแต่ว่าเปิดก็ คนแกนคนที่เอาฝามาน่ะ
เอ้าเปิดฝาอีกแล้วบ่แม่
เออเปิดฝาอีกแล้ว
วุ้ย อันงวดที่แล้วอัน
เออ
ที่แม่เปิดฝาเขาบอกว่า622นี่เนาะ
นั่นละ622 บาทนี่แม่ก็เลยว่า เอ้า เบิ่งกูเบิ่งของกูกันเด้อว่าสั่นว่า แม่ก็เล่งไปเลขเจ็ดยืนเทะเลอที่แม่ว่าน่ะนะ
ครับ แล้วเลขเจ็ดมันก็มาลางนี่ได้แม่37แหม
ก็นั่นล่ะก็แม่จักสิเอาอันใดใส่แม่ก็เลยนึกถึงอันบ้าน นี่หยังอ่ะลุงตาที่ป่ามีสามอ่ะ
ครับ
แม่ก็เลยเอาไปใส่แม่ก็ถือก็62มันก็ถืออยู่ดิ
62เขาห้องเขาเปิดแล้วเขาห้องว่า622มันออก62เนาะ
แต่มันสองสองโตแม่ก็ตัดเอาดิ
ครับโอ้โอ้แม่ได้บนได้ล่างโอ้
เออในบาดนี้เมื่อคืนมื้อทำบุญมื้อวันพระนั่นแม่โทรหาอยู่บ่รับแม่เด้
ครับ
เออไปทำบุญมาเด้ไปห่อข้าวต้มไปวัดนำเพิ่น
ครับ
เออกลับมานอนว่าเพิ่นว่า มาเฮามาเปิดกันอีกว่าซั่นมาที่แรกเปิดที่หยังล่ะว่าซั่น คือเปิดที่มึงเคยเปิดแล้วว่าซั่นว่า
ครับ
เอามาว่าซั่นแม่ว่ามาว่าซั่น กูก็บ่ย้านคือกันละว่าว่าซั่นว่า
<laughs>
<laughs> เออเพิ่นเปิดบานนี่เพิ่นว่ากูได้911ว่าซั่น
อืม 911
เพิ่นว่า แต่ว่ามึงปีนหัวเด้อว่าซั่น
เอ้า
เออเอาปีนหัวแบบได้เล่นตอนนี้ก็เล่นกงๆปีนหัวบ่เป็นว่า มึงปีนหัวพร้อมเด้อว่าซั่นถ้ามันขัดของอิหยังว่าซั่น
ครับ
เออบาดนี้แม่ก็เปิดของแม่นะบาดนี้ เปิดของแม่ได้93แดงจึงคืนคือกันแหละวะ
อืม
<laughs> ไปบ้านสู่เพิ่นบ่ได้เพิ่น100
เพิ่นเก้า
เพิ่น 911ก็ต้องเลข3ตัวของเพิ่นน่ะ
เพิ่น900 ครับ ครับ
เออ แม่ฝันเท่านี้ล่ะฝันบ่ค่อยยาวดอก
ครับโอ
ไป
้
จัดแบบใด
กะ1661เหรอแม่
บอก
เพิ่นบอกปิ้นหัวเด้แม่นบอกกับนี่แล้ว39กับ36นี่แล้ว
11เป็นหยังบาด
กะจับไว้นำก็ได้ครับกันไว้11แต่ว่ามันบ่น่าออก11หรอกมั้งผมว่าแม่
จักแล้วตอนพุสิโอ้สิตัวอีกที่บ่งวดนั้นเราก็ยังบอก
เพราะ ยัง วังหนึงมันเป็น622เนาะมันก็ยังตัด2ออกตัวหนึงนั่นเด้
นั่นแล้ว เออตัดออกตัวนึงกันนั่น
ครับ
ทำหน้าเบิ่นเด้บาด
เบิ้ลแม่นบ่ครับโอ้ยก็กันไว้จักเล็กจักน้อยก็ได้ครับเรื่องหนึงน่ะ
เออมันบ่ได้เสียหายเนาะ
ครับแม่นมันบ่หลายตัวดินี่มันสิมี61มันสิมี16 61 19 91 11เนาะแล้วก็3993
เออแม่เขาก็สิได้กินข้าวนี่แต่เช้า เช้าขึ้นมาก็ไปตัดตะไคร้แล้ว ป้าผู้นั้นเราก็บ่ทันได้เช้าดีก็เลยเอาผู้ใหม่มาหลานแถวนี้ล่ะเห็นมาซอย
ครับ มีผู้ซอยจักคนเหรอแม่
ผู้ซอยสองคน
อืมปลูกหลายไร่ปานใดครับผักนี่
หลายไรอยู่ มันมีหลายอย่าง
ครับ
ทั้งผักอีตู ทั้งผักแป้นทั้งเก็บดอกผักแป้นทั้งตัดหัวจิงไข่ผัดเอาเดี๋ยวเศร้าหน้าบาทนี่
อืม โอ้ยว่าแต่มีคนมาซื้อแม่ปลูกเข้าไปโลด
ซื้อตัวแม่ก็ตัดโอ้ตัดเบิดปี
ครับ
แต่ว่าตะไคร้มันบ่แพงโลละ10 บาทนึง แต่ว่าดอกมันพอได้อยู่ดอกผักแป้นผักแป้นก็ได้30อยู่
ตะไคร้โล 10 บาท
พอได้อยากกิน
เอาคือซื้อถือคักแท้ตะไคร้โล10 บาท
จักยังว่าแม่ก็ว่าอยู่
อืม
ก็ยังว่าเว้ากับลูกน้องโอ้ย10 โลก็ได้50ซื้อก็ไปซะ50กูผู้เจ้าของกูก็ได้100ซะ15 โลแต่เช้านี่
ครับ
บายบ่คิดว่าซั่นเอา
อืม
อ่ะลองมึงดูลูกเอ้ย แม่จักสิว่าจังไดเอาคือมาว่าจังซั่นเนาะบาดนี้ว่า
ครับ <laughs> น่ารุ่นอยู่แม่น่ารุ่นอยู่16 61 19 91เนาะแล้วก็3993เนาะ
นั่นล่ะ
คันสิกลับ3663นั่นก็ได้ถ้าผู้มัก
มันเป็นไปได้เด้
ครับ เพราะว่า
ฮะทั้งนี้นะโชคนี้น้ำบ่หลายก็โทษบ่
น้ำบ่ครับ
เออ
ขึ้นบ่เศร้านี่แม่ตอนนี้น้ำนะตอนนี้ฝนยังตกตั้งแต่มื้อคืนนี่ยังบ่เศร้าตกอยู่ตอนนี้
เอ้ยของแม่บ่ตกซ้ำอยู่ปทุมนี่
ก็ไปไสบ่ได้เลยไขว่าหน้าถ้ำนี่ท่วมกำลังสิเบิดแล้วครับเขานี่ <laughs> สงสัยจะได้ซื้อเขากินละปีนี้
สิได้กินข้าวบ่อ้าวเดี๋ยวส่งกำลังใจไปให้ท่านแม่ถือข้าวอยู่เรื่อยแม่สิส่งไปให้ดอกจักพันสองพันพอได้ซื้อ
ครับผม
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณแม่หลายๆครับ
จ้า
อาจังไดก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ฝันต่องวดของคุณแม่ปทุมธานี นะครับงวดที่แล้วก็62นะครับเลข7เทอเลอร์อยู่ก็ออก37นะครับรอบนี้ก็911เปิดฝาอีกคือเก่าแต่ว่ากะ กลับหัวว่าซั่นเพิ่นว่ากลับหัว กลับหัวก็สิบ่เป็น61นั่นบ่ถ้ากลับหัว นะครับ กะลองเบิ่งครับ9119 11 6116แล้วก็โตที่สำคัญ39แดงจึงคืง ฝาที่คุณแม่เพิ่นเปิดน่ะ39แดงจึงคืงงวดที่แล้วคุณแม่เพิ่นเปิดได้เลข7แต่ว่า คนอื่นที่เปิดเขาได้622นะครับงวดนี้ ผู้เฒ่าผู้ชายเปิด911แต่ว่าให้กลับหัวเอา นะครับแอดก็กลับให้เลยเป็น61ซะ ส่วนฝาที่คุณแม่เปิด39แดงจึงครึ่งนี่แหละจักสิมาบ่มาเป็นแค่แนวทางล่องไปพิจารณาชอบกระจัดขัดกับพานเด้อครับผม ครับ